ได้เป็นงวดคือกันหายะฮะ ได้
นี่ปลาจะได้ซื้องูสิเด้อ คือเลือดเขาไปเลยซื้อ
เอาไปไหน ยายดุ้มเหรอวะ
ได้อยู่
เออ เกียวอยู่โคกเราว่าพัวเราก็ว่าเกียว มื้อนี้นะว่าเมื่อวานนี่นะ บ่ได้ใช้รถเกียวฮะ
เขาใช้รถเกี่ยวเหรอ
โอ้ขายอย่างเดียวเหรอเนาะ ข้าวเจ้าเหรอเนาะ
เขาคือ
โอ้
เลยจุชอเจียเปลี่ย
แล้วโจะมาทอแตดฮะ
คือ เต็ก
โอ้
กะที่มาจุชอเต็กเนี่ย
จะปะตะสมะสันทอใจแต่เหมาะสัน
นั่งเลยเหลียว
เนี่ยตันนะฟังนี่
เออ แบสมเอยอะไรมีผู้มีชอบไปแล้วสมเอยอะไรอะ แต่เหมาะกับเบิ้น ให้ในเจาะแต่เหมาะให้นะ อืม ให้กันยังเจิงไอ้เสอะกิโลเจียแต่บ่กูสงไงนะเจิงเทอละ5 โลหิเขาเหนียว ใครมาเอามาเปลืองมันบ่ค่อยมีเหมือเจียวะ
เรียก น้องหมด เริ่มหมด ไอ้รถมันจะเหมาะกับมันนะ
อืม นางสดาเตเหมาะเปิดบลึกอยู่ไหน รถมาบิดในยวนบ่เวลาอันชิโมงสดาเนี่ยกูอีปันละโบเด้หนึ่งอันนะ ฮัลโหลตึกปลาฟิตฟิตอ๋อระบบสไนปัว ภาษาอังกฤษตึกปลาก็ออกมาบัน ดังฟิตละแปะ
เดี๋ยวมาปิด
ฟิตเสียเด้ ตึกปลาฟิตฟิต <laughs> ต้องไปเรียนระบบภาษาอังกฤษทำไม <laughs> อันเรามีไตนะอันมี อ๋อโทษรถพ่วง18 ล้อ
ไป
เดี๋ยว ขนาดเลย
ห่วงตัวหลังล้านน่ะ
ฮะ
ห่วงหลังล้านน่ะ
พ่วงอยู่กับพ่วงอีกนะ
ห่วงหลังล้านน่ะ
บดัง จำบดังเป็ดสิยี่ ไอ้เจียบังก็มีเร่งนะได้ไหมแม่ตะยะ เปิดจะเล่นลน เยดุมรัดรอได้ไหม
ฮะ
อืม
แดงดิ
อืม
แดงเป็นรถเป็นโน่นเนี่ย
อืม
เราก็ปั่นขนาดตาเรียน
หัวเฮือนแล้วหันได้จากอันนั้น มันได้ลายให้กันบอกหัวเฮือนก็ได้ มันเอาไปขายให้กันหรอวะ
เจ็ดพันกว่า
หัวเฮือนหัน
แม่น
เฮ็ดข้าวปลูกเด้
จังไรก็ปลูกเขาก็
เต็ดว่าตัว
เอาเฮ้ยแกไปเมืองโพได้พ่อใหญ่ได้ แกไปให้กันได้
ยานเอาไว้อยู่ปุ่นทงนี่อยู่เลย
เรดอ อายุ
โอ้เอาไปตากอยู่โคกเนาะ
ยาน อยู่ทงนี่
อยู่นี่มันบ่มีหมองตากมันไกลเนาะคือว่าเนาะ โอ้ อ่านได้ค่ะได้ โอ้โอ้โอ้ติดสะดุ้ง ติดสะดุ้งตัวทึ่งเนาะ
กับอันกรอง
ลึกเดือว่า
อัน
ใช่ว่าเจ้าลงไปเกี่ยวข้าวอีเปิ้นมันเบาเด้อ
เสียงก็เยอะไปเสียเหียดอันลึก
อันตะลุกจุ่มขนาด
สมัครว่า
ถ้ามันเพิ่ง6 โมงกว่าอย่าครูเพิ่งใส่บาตรวังหนึ่งเนี่ย
อียอนวักอันจีนนะ
เออหักแดดซื่อๆได้แดดเนี่ยแดดมันยังเศร้าอยู่เลยหักแดดขนาด
โอ้ให้เสียงเรียกด้วยเลยดิ
เปิดทางอื่นเหรอวะ
ลุกพวก
บัวอีกกิน เนาว่าไม่ล็อกจะร่มเลยเนาะ
เออ
มันก็ติ๊กเหลือเท่าเบาหวานนะ
อีปันทางไม่ได้คือพวกลึได้ ให้ยังวินมาให้บิดให้โจรติดลมมันยกสะดุ้งเลย
อดอดเลยอด ไปเจอช่วยเนา เนาก็ให้ ลองกับพิการ กูไปกับมืออด
เจ้าแหละ แล้วบ่เมื่อวานนะ
แล้ว บักฝ่ายมาบ่ได้เขาเกี้ยว
อืม โอ้ติดอีหลีเนาะ ว่ามันจะลงแต่ตี 5บ่โอ้ย เห็นบ่เห็นบ่ ปลาจนโดดใหญ่นี่ อีกตัวหนึ่งไปไสอีกตัวหนึ่ง โอ้ คักขนาดเลย ได้จากโตแล้วปลาใหญ่เนี่ย ตัวนี้ก็ฆ่าอยู่ตัวนี้ก็ดึงบ่หมดเนาะยายข้างเจ้านี่ก็ได้เนาะ
ใช่
หันฆ่าสะดุ้งหัน ได้อยู่ได้บ่แม่นว่าบ่ได้ได้
โอ้ทำเลย
ถ้าบ่ฆ่าเกี่ยวเข้านี่บะ วาง10 โมงเมื่อวานคนลง10 โมงลงหลายได้เมื่อวานนี่แหละ
โอ้ยอดีตมันเซ็ง
เจ้าสิลงอยู่วาง10 โมงเด้
4-5 โมงเตะ
เออ
เลือดดูเลือดที่ยอดยอด
ว่าบุญจะ
บ่เจ้าสิลงอยู่นี่อยู่บ่
เลยจะกระสอบปุ๋ยไว้
บ่สิลง ตึกอยู่บ่10 โมง 11 โมง
เออ
ถ้าบ่เมื่อย
บายพุ่นแหละ
ลงอยู่นี่
เออกระเทินแล้วก็แม่นบายพุ่นแหละ4 โมงพุ่นแหละ
อืม
ยันมาแต่ที่
เออมันเหมาะมันคักปะ
ตะโตะมันนะคือโตะสันดีเจียบเนาะ
เออตาโตะตัวกู
พอลงตะกะตะโตะสันดีเจียบ
นั่งยกเนาะ
นั่งยก
มันจังบ่เมื่อย
แล้วล็อกกันในก็สบายแล้ว
แม่นนะ
เนี่ย
โยเขาต้องสร้างโตหันเลยนั่งยกมันจังบ่เมื่อย เฮ็ดบ่ตั้งโต๊ะคักๆบ่ เฮ็ดยื่นไปพุ่นนี่เป็นหยัง ฮะ
ไม่ชักไม่ชัก ไม่ชัก
อืม นายเปิดตัว
ไม่ใช่ โอ้ยยาก
อืม นั่นก็โตบักมีเหี้ยมาให้อ่ะ บักมีแสงตามาให้น่ะ
โอ้ยร้อย200นี่
อืม
ดูอันนี้คอนเวิร์ต คือมองก็เกิดจากคือมองไปคานคือมอง อะไร
อืม
มองอะไรไปยึดตกไปแล้วมันเกิดจาก
เอาป้าเด้อ ป้าหาใหญ่
บ้านนี้
ป้ายังคือใหญ่แท้ อ่าน มานย้อนข่อยบ่นี่
อืม
คู่ตัวหันบ่เบิ่งทรงเลยเนาะ
เนาะ
เออตัวหันได้หน่วยยังตัวหัน
ปลาปุ๊ก ปลา ปลาเป่าโป่งเหรอ
<laughs> เอามือให้แฝดเป่า
เออจะบ้าเกลืออยู่เลย
เออ
ตะเยอะนาปุ่งแล้ว
เออ อ่านเรามาแล้วเด้อสาธุ
เดี๋ยวไปกินได้ก่อนเลย เลาะนี่ตำหนิกัน
อืม
แล้วยากเลย ไปจะได้ลึกทำไมโจรเสกติดปลึกคือ
อืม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 อ๋ออันจือ อ๋ออันคุ้นเคยแม่น อันนึงมาซ่วมกับเบิ้นเอ๊ะแต่ไหนเนาะ
โอ้ย
ที่ปืนได้เซ็งเมียงเรียบร้อยอยู่ที่ปืนนะ
มา
เมียงเตรียมด้วย
เออเท่ามือเลย
ลงเลยบ่
ลงหวาน
ก็ถือว่าไวได้แป๊บเดียว
หัวเลย ทางหาทางไหนไม่ได้เลือด เอิดมีอยู่เนาะ มีเอิด
จักคอยบ่ได้ลงอยู่หั่นคอยพ่ออยู่ดุมอยู่ตีนเป็ด
ไปอย่าง
เราบอกเขาอยู่ทางพ้น พุ่นปากกาตัวหนึ่งสองตัวพุ่นอุ้ยสี่ตัวพุ่น อุ้ยลายเว้ย ปากกาลายขนาดเฮ็ดจังไดยาย
ไปไง เลี้ยวบอกไปไงเลี้ยวแล้วเนาะ
อ้าวมันอันนั้นเนาะ เฮ็ดเอาตัวหันจะเอาออกเอง โอ้ปลาหมักโป่งหั่นล่ะพี่น้อง
อีโอยเฟสมัน
เออ โอ้เห็ดตรงๆอยู่ <laughs> คือมันหน่วยบอลนี่เนาะ เบิ่งนี่ค่ะ เห็ดตรงๆอยู่ปลาก็ได้ บ่แม่นมีหัดน้ำเพิ่นบ่
เป่า
เออ
เดี๋ยวตายมาเลยรุ่นนี่
เออจีเด้คือบักบอลนี่ เฮ็ดตายก็เป็นเนาะเฮ็ดตายได้หั่นเด้
ไป
เฮ็ดเนียนนี่เด้
บูนรู้ แต่สุกก็เอิญอีลอดอยู่ปลองปู
เออเอามกจะโบะเฮ
พอยังสุกติด แต่ประเด็กกูเกียนไปอีก
ท่า เออ ถามร้านเจ้ามาเช้านี่ ไหน
ผมก็ได้หาเสียงนะ
ไป ตามใจ
ถามอีตัวจอย อยู่ร้านแม่อังเปา
ยายอยู่ไหนวะ
เจอตาเด้ตาไปไหนไม่รู้ ยายเด้ยายไป ตึกปลาไปจะเลยแม่อีโมเด้ อีโมมัน นอนมันเพิ่งมาแต่กินเหล้า <laughs> เอออีตัวคืออีเด้
อันเปิดยามือ
ฮะ
อันเปิดยามือลานเป่า
เปิ้นนี้เปิ้นนะไก่ เออ มันมาแต่กินเหล้าไปเลยระโบกี่เด้เจอกระปอมเนื้อเสียบเลยทางเอยทางแซม ทางอีอ้วนจี มันไปกินเหล้าตั้งแต่เมื่อคืนไปปออีกเด้
อีโมไปหาผู้บ่าว อีอ้วน
เออ
มันไปหาผัวแม่ นี่อันโบ อีอ้วน
โอ้ อันละโวด้วยความมันใส่เนาะอันละโวเนาะ
มัน อัน มาให้ เอาอีโมไปไหนอีโมไปหาผัวแม่ อันเปิดของทมแต่อีอุมือละ
เออ ของต้มโต๊ะเหรอวะ
มือโห
โอ้ขี่มอไซค์บ่ แต่จังอันนึงก็ไปป้อ จะกระดังอีกไปมันเป็นแม่แล้วมันเป็นพี่เป็นพี่อันไปแต่แกอันตอบได้ เออ อ้าวบ่ไป
อะไรบุญสนเดียวกันทำมือเอิด
เดี๋ยวระบมันตึกเสียเนี่ยมันนั่งเนาะ อีแต่คำตัวนั้น พอได้อยู่เด้อพอได้แก้วอยู่เด้อพี่น้อง ปากกาออกยากเนาะปากกาเนาะ ยายนี่คือได้คูบาทคูสตางค์แท้ ยก ปู ได้บ่ กับคองตัวเดียว มัน
โอ้
ไหนไหนโอ้ ยกสูงๆหน่อยยะ
เรียง เรียงบาโตเว้ย
ฮะ
เรียง
กระปูไปบ่ กระปูตอม นี่ค่ะปลา ประมาณ2 โลเนาะยายเนาะ
อืมอืม
ว่าไม่ได้ได้อยู่เด้อนี่ อ่ะพอยาย ได้พอแจ่วอยู่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องขึ้นไปประมาณ8 โมงก็ขึ้นไปเกี่ยวข้าวแล้วก็ บ่ายๆจังลงมาเบิ่งใหม่ค่ะจังมาเบิ่งกับแม่เพียวเด้อตอนบ่ายๆนะ ตอนบ่ายนี่จะกระเดดไปจากหน่วยทางทิศตะวันตกเนาะ
บ่ได้
สีห่มเลยแม่จะลงมานั่นเมื่อวานนี่คักเอาเนาะ
อืม ผมหมดมือ
จองไว้โลดบ่านี่ เฮ็ดไปฮอดพุ่นเฮ็ดซองม่องเลย
ไปที่นี่
นี่ เราเมื่อละ
อืม
เมื่อเฮ็ดกับข้าวบ่
อืม เราเกี่ยวเขาเราก็ได้ไปเกี่ยวเขา
จะลงมาหับเจ้าอีก
รักเราแล้ว
บ่หันกันย่างเอา
อยู่ได้ไง
สะดุ้งปะไว้นี่เลยค่ะ
ว่ามันคนมาตาย
เอา
ไปคิดมา
ปันใดของเรา
มีหมองอยู่
แล้วมึงก่อไผ่นี่ล่ะ แม่นหรอวะ
นี่โต๊ะนั่งที่ว่าโอ้ย
ไผ่เฮ็ดให้เรา
ไอ้นี่บ่ใช่
เอ้าเป็นอาเฮ็ด
นั่งเล่นสบายเลยนี่
ฝากพุ่นหรอวะหั่นหรอวะ
ล่ะเราเฮ็ดเตียง
เห็นใหม่ละเห็นละเห็นละ
เราเฮ็ดเตียง
โอ้
อันนี้บ่ใช่ก็นอนอยู่
เรามานอนเล่นอยู่นี่
อีนี่เราบ่ทันได้มา เราเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว
ของเจ้าก็เซินเฮ็ดมังกกใหม่นี่ ตอกใส่เลยตะปูซี่หั่น
นอนตกจ้ะจ้ะนอนอ่ะ
ตอกใส่ใหม่นี่ก็เฮ็ดเตียงนั่งอยู่นี่
เดี๋ยวโอเค อยากที่ยาลงมากินไปเนาะ
ยาเขาตอนคืนเรื่องของเขา
อืม
ยังใหญ่เจี๊ยบยังอยู่
นั่นแหละ โน่นน่ะโน่นก็ปลูกเลย
ยามมันมาต้อง8 โมงเลยล่ะ
อืม
อันนี้มันพึ่ง แม่ อันนี้ค่ะบรรยากาศรอบๆเด้อ เราเฮ็ดใหม่นะคะนี่คักขนาดเลย สะอาดสะอ้านค่ะทางลง บนตึกปลาใหม่ของเพิ่นค่ะเพิ่งตึกวันนี้เป็นวันแรกนะคะนี่ ยกยอวันนี้เป็นวันแรก สะอาดสะอ้านค่ะคือเนี่ยนี่บรรยากาศ นี่ก็คือทางลงตรงรถจอดก็คือ ทางนะคะเป็นทางเดิน
โอ้ยจะเป็นเรื่องลูกลัง
ได้บ่
โอ้เป็น
เป็นอะไรขึ้นมาเป็นงวดเป็นงวดเนาะ ได้ค่ะได้ค่ะโมแต่เว้า ได้ปลาขาวตัวหนึ่งตัวบักใหญ่ กำลัง ตัดทางลงค่ะ ให้มันสะอาดสะอ้าน ได้สองตัว บทันมัน ว้าย โมแต่เว้าไอ้โอ้ย ปลาเริ่มเข้าแล้วค่ะ ปากกา โอ้ ได้ปลาขาวหัวเข่งนี่ก็บ่เนาะยายเนาะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
นี่ก็อย่างเนาะ นี่ก็ได้ปากกา หมูปากกา เนาะ
โยกโอ้คือปลาเนาะ คือปลาเต้น ได้บ่ ได้ตัวหนึ่ง
จ้ะจ้ะ
ตึกสะดุ้งก็ได้หัดฟืนพร้อมพี่น้องเอ้ย
เริ่มใหม่แล้ว
ได้หัดฟืนหุงข้าวพร้อมคักขนาดหน่อไม้ก็ได้อีก จะแกงหน่อไม้ก็หาหน่อไม้